สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาถักน้องกระต่าย ใส่กระโปรงบานกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดจะประมาณ 8 นิ้วครึ่งนะคะ 8 นิ้วครึ่ง อันนี้ใช้ไหมเส้นเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ใช้ถัก 2 เส้นควบได้นะคะ แอดมินเคยสอนวิธีการถัก 2 เส้นควบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเพิ่ม pattern หรืออะไรใดๆเลยนะคะ ใช้ pattern เดียวกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าสามารถทำให้ตัวใหญ่ได้ด้วยการถัก 2 เส้นควบ แล้วก็อย่าลืมใช้เข็มเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้แอดมินใช้เป็นเบอร์ 3 นะคะ ใช้ไหมพรม4พายเส้นเดียว วันนี้ใช้เป็น 2 สีนะคะ สีตัวแล้วก็สีกระโปรง ซึ่งในส่วนของสีกระโปรงอะค่ะ เพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามที่เพื่อนๆมีหรือว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นนะคะ หลักๆก็จะมีใยนะคะ มีเข็มเย็บ เข็มหมุดนะคะ แล้วก็แอดมินใช้กาวด้วย เพราะว่าแอดมินใช้เป็นตาแปะ ตาแปะแอดมินใช้เป็นตาขนาด 1 เซนนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ เนี่ย มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ มีกางเกงในด้วยนะเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นกระโปรงบานๆแบบนี้นี่ค่ะ ด้านหลัง นะคะ ยังไงรบกวนนะคะเพื่อนๆ แอดมินฝากกดติดตามช่องให้นิดนึงนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเราก็จะได้มาถักงานร่วมกันนะคะ มาค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มถักน้องตัวนี้กันนะคะ ถักส่วนหัวนะคะ เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วนะคะ ทำให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไป ควักไหมเข้ามาแล้วก็ถัก อันนี้ถักล็อกไว้ก่อนนะคะ แถวแรกของหัวเราจะถักที่ 6x ค่ะ เราก็แทงเข็มเข้าไปในวงกลมที่เราทำไว้ ควักไหมมา2ห่วง ถัก 1x 2x 3x 4x 5x แล้วก็ 6x นะคะ เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นค่ะ แล้วก็จับตรงเส้นสั้นนะคะ รูดงานเข้าหากัน แล้วก็หาไหมพรมสีอื่นนะคะ ใช้ขั้นแถว ต่อไปแถวที่2ค่ะ ถักด้วย 6V V ก็คือการถัก x ลงไปในช่องเดียวกันทั้งหมด 2x นะคะ เป็นการขยายงานค่ะ แทงเข็มไปที่ช่องแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา2ห่วงถัก 1x แทงไปที่ช่องเดิม ถักอีก 1x นะคะ อันนี้ก็คือได้ 1V แล้วนะคะ ถักต่อนะคะ V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5 V แล้วก็ V ที่ 6 ค่ะ ต่อไปแถวที่ 3 นะคะ แถวที่ 3 ถักด้วย X แล้วก็ V ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ X แล้วก็ V นะคะที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่ออีก 5 ชุดนะคะ นี่ค่ะ งานมันก็จะขยายออกขยายออกแบบนี้นะคะ นะคะ แถวที่ 4 แถวที่ 4 เราจะถักด้วย 2x แล้วก็ v ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 ชุดเหมือนกันนะคะ 1x 2x แล้วก็ v ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่ออีก 5 ชุดนะคะ จนครบแถว 2x v ต่อไปแถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 ก็จะถักด้วย 3x แล้วก็ v ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ v นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 แถวที่ 6 ถักด้วย 4x แล้วก็ v ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ v นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว 4x แล้วก็ v ต่อไปแถวที่ 7 ค่ะ แถวที่ 7 ถักด้วย 5x แล้วก็ v ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ v ที่เหลือก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว 5x v ต่อไปแถวที่ 8 ค่ะ แถวที่ 8 ถักด้วย 6x แล้วก็ v ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ v นะคะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่ 9 นะคะ จนถึงแถวที่ 11 ค่ะ ให้เพื่อนๆถัก x รอบงานนะคะ แถวหนึ่งก็จะได้ทั้งหมด 48x นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถัก x อย่างเดียวนะคะ รอบงาน แล้วก็นับไปจนถึงแถวที่ให้จบ 11 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ 11 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 12 แถวที่ 12 เราจะถักด้วย 11x แล้วก็ v ค่ะ มันจะได้ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ เดี๋ยวเราถัก 11x ก่อนนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆถัก 11xV อะค่ะ อีก 4 ชุดสำหรับแถวนี้นะคะ แล้วก็พอจบแถวนี้นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวแถวที่ 13 ถึง 15 นะคะ จะได้แถวละ 52x นะคะ ถักแถวนี้ให้จบก่อนนะคะ 11xV ค่ะ แล้วก็ไปต่อ x อย่างเดียวจนถึงแถวที่ 15 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ต่อไปแถวที่ 16 นะคะ แถวที่ 16 เราจะถักด้วย 12x แล้วก็ v ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ v นะคะ เพื่อนๆถักต่ออีก 3 ชุดนะคะ แถวนี้ 12xV แล้วก็ถัก x อย่างเดียวต่อที่แถว 17 กับ 18 นะคะ จะได้แถวละ 56x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ได้ 18 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 19 ค่ะ 19 เราจะถักด้วย 6xV นะคะ แต่ว่าคราวนี้จะได้ทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เราถักชุดแรกก่อนนะคะ 2 3 4 5 6 แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆถักแถวนี้ด้วย 6xV นะคะ เหลืออีก 7 ชุดนะคะ แล้วพอจบแถวนี้เนี่ย เพื่อนๆถัก x อย่างเดียว ตั้งแต่แถวที่ 20 จนถึงแถวที่ 23 เราจะได้ทั้งหมดแถวละ 64x นะคะ ถักแถวนี้ให้เสร็จ แล้วก็ถัก x อย่างเดียวจนถึง 23 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อแถวที่ 24 กันนะคะ ได้ 23 แถวแล้วนะคะ ต่อไป เราจะเริ่มถักลดงานแล้วนะคะ แถวที่ 24 เราจะถักด้วย 6xa ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด 8 ชุดนะคะ ถัก 6x ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 วิธีการถัก A นะคะ เพื่อนๆแทงเข็มไปช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ควักไหมขึ้นมาให้ได้2ห่วง ถ้าเราถักปิดก็จะเป็น X นะคะ เราไม่ปิดนะ เราแทงไปอีก1ช่องค่ะ ถัดไป ควักไหมมาให้ได้3ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รวบ อันนี้คือการถักสัญลักษณ์ A นะคะ เป็นการลดจาก2ช่องอะค่ะ ให้เหลือช่องเดียวนะคะ แล้วที่เหลือเพื่อนๆก็ถัก 6XA อะค่ะ ต่ออีก จนครบแถวก็จะเหลืออีก7ชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ 25 นะคะ 25 เราจะถักด้วย 5x แล้วก็ A ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 8 ชุดเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะ จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่ 26 ค่ะ แถวที่ 26 ถักด้วย 4x แล้วก็ A ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเหลือ7ชุดเพื่อนๆถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่ 27 นะคะ 27 เราจะถักด้วย 3x แล้วก็ A ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว เดี๋ยวเราเหลืออีก1แถวนะคะ เดี๋ยวถักอีกแถว ถักอีกแถวหนึ่งแล้วค่อยยัดใยก็ได้ค่ะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 28 ค่ะ ถักด้วย 2x แล้วก็ A ค่ะ ได้8ชุดเหมือนกันนะคะ 2 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว 2xa พอครบแถวนะคะ เพื่อนๆปิดงานค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไปนะคะ ควักไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วง ถักโซ่1นะคะ ดึงไหม ดึงไม่ต้องเยอะค่ะ ไหมส่วนนี้เราจะไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรแล้วนะคะ เราก็ตัด แล้วเพื่อนๆก็เอาไหมพรมที่คั่นออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยัดใยค่ะ ยัดใยเข้าไปในส่วนหัวก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆก็เอาใยมานะ ก่อนยัดก็ยีเขาออกจากกันก่อนนะคะ ให้เขากระจายตัวก่อนนะ เขาจะได้ไม่ไปจับเป็นก้อนด้านในงานเราค่ะ ทีนี้เวลาเรายัดอะค่ะ เราพยายามยัดเข้าไปด้านในก่อน ด้านในสุดอะค่ะ ค่ะ มันจะพยายามดัน ให้เขาเข้าไปข้างในก่อน ยัดเข้าไปให้เต็มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดทรงเขาค่ะ ตัวนี้หัวเขาจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ จะออกเป็นรูปสามเหลี่ยม ได้ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เห็นเป็นทรง ปั่นๆเขาหน่อยก็ได้ค่ะ ให้ใย เข้าที่เข้าทาง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะคะ เราวางส่วนหัวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ไปเราจะมาถักส่วนหูนะคะ หูเนี่ยเราจะไม่ยัดใยนะคะ แล้วก็จะถักทั้งหมด2ข้างด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นเพื่อนๆก็พันไหมให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ถักเข้าไปในวงกลมด้วย 5x ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงไหมขึ้นแล้วก็ รูดงานเข้าหากันค่ะ ไหมพรมสีอื่นมาคั่นแถวเหมือนเดิมนะคะ แถวที่2ค่ะ เราจะถักด้วย 5V ไหมที่เราดึงตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็ วางเขาไว้ตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะถักไปซ่อนไปนะ นี่วีที่1 วีที่2แล้วก็วีที่3 วีที่4 วีที่5นะคะ แถวที่3 แถวที่3เราจะถักด้วย x แล้วก็ v ค่ะ ได้5ชุดค่ะ x แล้วก็ v นะคะ เพื่อนๆก็ถักต่อจนครบแถวนะ x v x v ต่อไปแถวที่4นะคะ จนถึงแถวที่7 ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้แถวละ 15x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวนะคะ ไปจนถึงแถวที่7 แล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อกันค่ะ ได้7แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่8ค่ะ แถวที่8เราจะถักด้วย 3x แล้วก็ a นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด3ชุดนะคะ 1 2 3 แล้วก็ a นะคะ เพื่อนๆถักต่อที่เหลือนะคะ อีก2ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่9นะคะ จนถึงแถวที่11ค่ะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวนะคะ จะได้แถวละ 12x ค่ะ ต่อไปแถวที่12นะคะ แถวสุดท้ายเราจะถักด้วย x แล้วก็ a นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด4ชุดค่ะ x แล้วก็ a พอครบแถวนะคะ เพื่อนๆก็ปิดงานนะ แทงเข็มไปช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ควักไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วง ถักโซ่1นะคะ ในส่วนของหูนี่ดึงไหมประมาณสักเกือบ2สักประมาณ2คืบอะค่ะ คืบมือเรานะคะ แล้วก็ดึงไหมที่คั่นออกได้เลยค่ะ เพื่อนๆถักด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หูทั้งหมด2ข้างนะ วางไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หัวแล้วก็ได้หูแล้วนะคะ ต่อไปถักส่วนแขนค่ะ ส่วนแขนก็ถักสองข้างแต่แขนเนี่ยเราจะยัดใยนิดหน่อยนะคะ เริ่มต้นนะคะ พันไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ถักเข้าไปในวงกลมนะคะ ส่วนแขนถักเข้าไปแถวแรก 5x ค่ะ 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ ดึงงานเข้าหากันเหมือนเดิม เอาไหมพรมมาขั้นแถวนะคะ ไหมพรมสีอื่น แถวที่2ถักด้วย 5V ค่ะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4 แล้วก็ V ที่5นะคะ ต่อไปแถวที่3จนถึงแถวที่10นะคะ ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้แถวละ 10x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวไปจนถึงแถวที่5ก่อนนะคะ ถ้างานมันงุ้มเข้านะคะ เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็พยายามดันให้ส่วนที่เป็นตรงลายอะค่ะ ให้อยู่ด้านนอกนะคะเพื่อนๆถัก x อย่างเดียวไปถึงแถวที่5ก่อนนะคะ ไปแถวที่6นะคะ แถวที่6เราจะถักด้วย 4x แล้วก็ v ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด2ชุดนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ v นะคะ ถักอีก1ชุดนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ v ต่อไปแถวที่7จนถึงแถวที่12นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวค่ะ จะได้แถวละ 12x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวจนถึงแถวที่12ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ครบ12แถวแล้วนะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะยัดใยเข้าไปในส่วนแขนก่อน ส่วนแขนเราจะยัดไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆ เราจะให้ตรงด้านบนเขาเนี่ยแบนๆหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องยัดให้เข้าไปด้านใน ให้ตรงนี้มันเต็มนะคะ ให้ด้านในมันเต็มก่อน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็ถักต่อแถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายเราก็จะถักด้วย x แล้วก็ a ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด4ชุดนะคะ x แล้วก็ a จบแถวก็ปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่1 ส่วนแขนก็ดึงไหมประมาณ2คืบเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาไหมพรมที่คั่นออกได้เลย เพื่อนๆก็ถักแขนนะคะ แบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งข้างนะคะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้ชิ้นส่วน 3 ชิ้นส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวชิ้นส่วนต่อไปนะคะ รบกวนเพื่อนๆตามดูคลิปที่2นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ